ປະເທດຣັດເຊຍຈະໃຊ້ຫວຽດນາມເປັນທີ່ເພິ່ງຫຼັงจากຖືກຄว่ำบาตรจากบรรดานานาชาติในทั่วโลก
The fact laos.
สบายดีท่านผู้ชมก็มาพบกับรายการทำทูแซซึ่งหัวข้อที่ว่าเราอยากจะนำเสนอในมื้อนี้ก็คือ ประเทศรัสเซียจะใช้เวียดนามเป็นที่เพิ่งหลังจากถูกคว่ำบาตรจากบรรดาประเทศต่างๆในทั่วโลก ประเทศรัสเซียและประเทศอาเซียนหลายประเทศกำลังดำเนินการเฮ็ดข้อตกลงเกี่ยวกับการสร้างระบบการโอนเงิน หลังจากที่ประเทศรัสเซียประสบปัญหาความยุ่งยากในการโอนเงิน อันเป็นผลมาจากบรรดาประเทศตะวันตกและประเทศสหรัฐอเมริกาได้คว่ำบาตรระบบการเงินของรัสเซีย ปัจจุบันธนาคารทั้งหมดของรัสเซียบ่สามารถเชื่อมต่อกับระบบโอนเงินแบบสวิฟกับหลายประเทศที่กล่าวมา โดยเฉพาะแม่นการจ่ายเงินผ่านบัตรวีซ่าบัตรเครดิตต่างๆ ประเทศเวียดนามเป็นประเทศที่มีการตกลงรับรองเอาระบบการจ่ายเงินกับรัสเซียก่อนประเทศอื่นๆในอาเซียน ปัจจุบันประเทศเวียดนามเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่ตกลงเชื่อมต่อระบบโอนผ่านบัตรต่างๆ อิงตามข้อมูลจากผู้อำนวยการศูนย์อาเซียน เอ็ม จี โอ หรือว่า Moscow State Institute of International Relations หรือว่า เอ็ม จี ไอ เอ็ม โอ ถึงอย่างใดก็ตามในท้ายปีที่ผ่านมาระบบธนาคารเวียดนามถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถใช้ระบบการโอนเงินของรัสเซีย โดยผ่านระบบมือคัสในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา คาดการณ์ว่าระบบมือคัสจะมีผู้นำใช้อยู่ในประเทศเวียดนามถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของบรรดาธนาคารเวียดนาม การรับรองเอาระบบการจ่ายเงินของรัสเซียจะสร้างความสะดวกสบายให้แก่คนรัสเซียที่เข้ามาเที่ยวในเวียดนาม อิงตามการรายงานของหนังสือพิมพ์เวียงจันทน์ไทมส์ถึงอย่างใดก็ตามมีการประเมินแบบบ่เป็นทางการว่าประชาชนรัสเซียประสบความยุ่งยากในการนำใช้บัตรเมอร์กัสอยู่ประเทศเวียดนามย้อนว่ายังมีข้อจำกัดหลายด้าน เพื่อขยายระบบการจ่ายเงินดังกล่าวไปยังประเทศอาเซียนอื่นๆให้กว้างขวางกว่าเก่า รัสเซียกำลังเจรจากับประเทศเมียนมาเกี่ยวกับการนำใช้ระบบการจ่ายเงินแบบเมอร์คัสของรัสเซีย และการเชื่อมต่อระบบข้อความทางด้านการเงินของธนาคารรัสเซีย ซึ่งเป็นแผนที่คล้ายคือกันที่ได้มีการนำเสนออยู่ประเทศไทยและประเทศอินโดนีเซีย ทางการไทยกำลังเฮ็ดเวียกกับทางการรัสเซีย เพื่อให้มีการจ่ายเงินผ่านระบบมือคัสอยู่ประเทศไทย อิงตามการรายงานของสำนักข่าว เรียโนวอสเตอร์ ของรัสเซีย ท่ามกลางสภาพปัจจุบันและมีข้อจำกัดทางด้านการเงิน การดำเนินการเฮ็ดธุรกรรมทางด้านการเงินกับรัสเซีย ประสบความซักซ้านักท่องเที่ยวรัสเซียต้องการระบบการจ่ายเงินที่ว่องไว โดยเฉพาะอยู่ประเทศไทยที่มีจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวรัสเซียเช่น อยู่เกาะสมุยเมืองพัทยาและเมืองภูเก็ตสำนักข่าว เรียโนวอสเตอร์ ของรัสเซียได้อ้างคำให้สัมภาษณ์ของท่านซาซิวัตเอกอัครราชทูตไทยประจำรัสเซียว่าพวกเขาหวังว่าระบบการจ่ายเงินที่ไวจะใช้ได้ในอีกบ่โดนนี้ และจะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าและบริการระหว่างสองประเทศคือไทยและรัสเซีย ในขณะเดียวกันประเทศอินโดนีเซียก็กำลังเจรจากับประเทศรัสเซียถึงความเป็นไปได้ในการนำใช้ระบบจ่ายเงินผ่านบัตรเมอร์กัส อิงตามข้อมูลจากสำนักข่าว ที เอ เอส เอส ของรัสเซียที่อ้างคำเว้าของท่านเอกอัครราชทูตอินโดนีเซีย ท่านโรเช ตาวาเรส เอกอัครราชทูตรัสเซียได้กล่าวว่า เพื่อใช้บัตรจ่ายเงินเมอร์คัส ปัจจุบันพวกเฮากำลังปรึกษาหารือกันเรื่องปัญหานี้ พวกเฮากำลังดำเนินการอยู่ พวกเฮาเฮ็ดเวียกกับสถาบันการเงินทั้งสองประเทศ เวียดนามร่วมกับประเทศรัสเซียก่อนประเทศอื่นๆในอาเซียนในการนำใช้สกุลเงินของตนเอง เพื่อจุดประสงค์ทางด้านการค้า ธนาคาร วี ที บี ซึ่งเป็นธนาคารของรัฐบาลรัสเซียได้อนุญาตให้มีการโอนเงินไปเวียดนามเป็นเงินดง ซึ่งเป็นสกุลเงินเวียดนามเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าเดือนเจ็ดปีสองพันยี่สิบสองที่ผ่านมา นี่จะเฮ็ดให้ประเทศเวียดนามและรัสเซียสามารถอำนวยความสะดวกและดำเนินธุรกิจอย่างเต็มที่อยู่ตลาดแต่ละแห่ง อิงตามการรายงานข่าวของสำนักข่าวเวียดนาม เป็นผลมาจากระบบทางการเงินของรัสเซียแบบ สวิฟต์ ถูกยกเลิก ธุรกิจรัสเซียและคู่ร่วมธุรกิจได้ประสบความยุ่งยากหลังจากที่ถูกบรรดาประเทศตะวันตกคว่ำบาตรทางด้านการเงิน และการจ่ายเงินที่เกี่ยวพันกับการค้าขาย อิงตามคำให้สัมภาษณ์ของท่านแดนิยากานาเซฟ เจ้าหน้าที่สภาธุรกิจรัสเซียอาเซียน ท่านเดนิยากานาเซฟกล่าวว่าสิ่งดังกล่าวเป็นตัวยูดันให้พวกเฮาได้คิดเกี่ยวกับการใช้เงินสกุลของตนเองในการค้าขายและบางกลไกเกี่ยวกับว่าพวกเฮาจะค้าขายโดยนำใช้สกุลเงินของพวกเฮาและบางสกุลเงินกับคู่ภาคีที่ใกล้ชิดกัน ท่านเดนิยากานาเซฟได้กล่าวว่ามันสำคัญที่จะริเริ่มระบบการจ่ายเงินระหว่างประเทศรัสเซียกับบางประเทศในอาเซียนย้อนว่าบริษัทรัสเซียสนใจการเฮ็ดธุรกิจอยู่อาเซียนท่ามกลางการที่รัสเซียถือคว่ำบาตรทางด้านการเงิน ในปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมาธนาคารของรัสเซียได้จัดตั้งบริษัทร่วมหุ้นเกี่ยวกับระบบการจ่ายเงินแห่งชาติหรือว่า เอ็น เอส พี เค โดยการจ่ายผ่านบัตรเมอร์คัส บริษัทร่วมหุ้นเกี่ยวกับระบบการจ่ายเงินแห่งชาติยังดำเนินการผ่านระบบการจ่ายเงินที่ประเทศรัสเซีย อย่างน้อยมี สิบเอ็ด ประเทศได้ร่วมกันเพื่อสร้างระบบการจ่ายเงินด้วยบัตรเมอร์คัส และยังมีอีก สิบห้า ประเทศที่แสดงความสนใจในการเฮ็ดธุรกรรมดังกล่าว อิงตามการรายงานของสื่อมวลชนรัสเซียในวันที่ หนึ่ง ตุลาปี สองพันยี่สิบสอง มีธนาคาร สองร้อย ปลายแห่งที่เข้าร่วมในระบบการจ่ายเงินแบบไวด้วยการใช้บัตรเมอร์กัสซึ่งมียอดมูลค่าที่โอนผ่านระบบนี้ สิบห้า ตื้อรูเบิลสกุลเงินของรัสเซีย ทั้งยังได้ก็ตามตัวเลขยังไกลตัวเลขที่โอนผ่านระบบ สวิฟต์ ซึ่งระบบ สวิฟต์ มีธนาคารเข้าร่วมถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แห่งย้อนว่าเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและมีลูกค้าอยู่หลายกว่า สองร้อย ประเทศและเขตปกครองตนเองบรรดาประเทศตะวันตกรวมทั้งสหรัฐอเมริกาสั่งคว่ำบาตรรัสเซียเกิดขึ้นหลังจากที่ท่านวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียมีคำสั่งให้มีคำสั่งให้ทหารรัสเซียเข้าบุกยึดประเทศยูเครนที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านโดยให้เหตุผลว่ามีคนที่ใช้ภาษารัสเซียอยู่ประเทศยูเครนถูกทหารยูเครนกดขี่ข่มเหงและผู้นำรัสเซียยังอ้างถึงกรณีประเทศยูเครนเข้าเป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาปกป้องแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต องค์การข้าหลวงใหญ่สหประชาชาติได้ลงคะแนนเสียงให้โจะหรือว่าระงับบทบาทของประเทศรัสเซียอยู่สภาสิทธิมนุษย์ การลงคะแนนเสียงให้มีการโจะหรือว่าระงับบทบาทของประเทศรัสเซียอยู่ในสภาสิทธิมนุษย์ได้มีขึ้นในวันที่ เจ็ด เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง อยู่นครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกาหลังจากที่มีการกล่าวหาว่าทหารรัสเซียได้ทำการสังหารหมู่ประชาชนยูเครนอยู่เมืองบูซาที่อยู่ใกล้กับเมืองหลวงเคียฟของประเทศยูเครนอิงตามข้อมูลจากองค์การสหประชาชาติหรือว่า United Nations สำนักข่าวต่างประเทศหลายสำนักได้รายงานว่ามีการสังหารประชาชนยูเครนหลายกว่า หนึ่งร้อย คน โดยทหารรัสเซียนับแต่วันที่ทหารรัสเซียเริ่มบุกยึดเมืองบูซา องค์การค้าใหญ่หลวงสหประชาชาติมีสมาชิกทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศ ในนั้นมี เก้าสิบสาม ประเทศได้ลงคะแนนเสียงเห็นดีให้โจะบทบาทของรัสเซียอยู่ในสภาสิทธิมนุษย์ มี ยี่สิบสี่ ประเทศ ซึ่งมีประเทศลาวอยู่ในนั้น ลงคะแนนเสียงคัดค้านและ ห้าสิบแปด ประเทศงดออกเสียง เจ้าหน้าที่ยูเครนได้รายงานว่าอยู่เมืองบูซาเจ้าหน้าที่ได้พบศพพลเรือนหลายกว่า หนึ่งร้อย ศพ รวมทั้งศพอยู่ถนนและอยู่หลุมฝังศพ หลังจากทหารรัสเซียได้ถอนออกไปจากเมืองดังกล่าวนอกจากนี้สำนักข่าว Washington Post ได้รายงานว่าท่ามกลางสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนนั้นแสดงให้เห็นถึงผลกระทบที่ต้องโซอยู่ในกองประชุมทางด้านเศรษฐกิจโลกหรือว่า World Economic Forum อยู่เมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในวันอังคารที่ผ่านมา ในขณะที่ผู้นำหลายประเทศวิจารณ์รัสเซียที่ใช้กำลังทหารบุกยูเครน ในการปราศัยต่อบรรดากลุ่มนักการเมืองและผู้บริหารระดับสูงพลเอกเจนส์ สโตลตันเบิร์กเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาปกป้องแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตกล่าวว่า
President Putin's war on Ukraine has shattered peace in Europe. It is really a game changer, not just for European security, but for the global order.
นอกจากนี้ท่านยังได้กล่าวตำหนิผู้นำรัสเซียว่าเป็นความผิดพลาดใหญ่ของวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำรัสเซียที่ใช้กำลังทหารบุกยูเครน และทั้งหมดก็คือสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอในมื้อนี้หวังว่าท่านจะได้รับสาระดีๆสำหรับท่านที่ว่าเบิ่งรายการเฮาอยู่ ถ้าคิดว่ารายการเฮามีสาระและมีประโยชน์อยากส่งเสริมอยาก support อยากจะให้กำลังใจกันก็อย่าลืมกดติดตามช่องเพราะว่าการกดติดตามช่องถือเป็นช่องทางเดียวแท้ๆที่จะเฮ็ดให้ทีมงานของเฮามีรายได้และมีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ดีๆให้ท่านได้ชมเรื่อยๆ หรือท่านใดมีข้อมูลดีๆอยากจะแชร์ต่ออยากจะบอกต่อสามารถฝากไว้ภายใต้คอมเมนต์ของเฮาหรือว่าเขามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นำกันก็ได้ หรือท่านใดที่ว่าอยากจะรู้จักกับข้าพเจ้าให้หลายขึ้นกว่านี้ก็อย่าลืมทักมา Facebook ที่ขึ้นหน้าจอในตอนนี้ อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานของพวกเฮาด้วยการกดติดตามช่องขอขอบใจ
Subscribe for more video.